สวัสดีครับ ในแอปโทรศัพท์บน iOS 26 เมื่อเปิดแอปขึ้นมาดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรแตกต่างจากเดิมมากนัก มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ของปุ่มคำสั่งให้เป็นแบบ Liquid Glass ด้านล่าง สามารถแตะเลือกหรือแตะแล้วลากเพื่อดูเอฟเฟกต์สวยๆของ Liquid Glass ได้ ดูเผินๆหน้าตาการทำงานต่างๆไม่ต่างจากเดิมมาก แต่จริงๆแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแบบใหม่ซ่อนอยู่ครับ เริ่มกันที่ในหัวข้อรายการโปรดคำสั่งแก้ไขและปุ่มบวกด้านบน ก็เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีดำครับ โดยเมื่อเราแตะหัวข้อล่าสุด ด้านบนคำสั่งแก้ไข ปุ่มทั้งหมดไม่ได้รับ มีการปรับดีไซน์ใหม่ให้เป็นแบบ Liquid Glass คำสั่งแก้ไขก็เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีดำ พร้อมกันนั้นที่มุมบนซ้ายจะมีปุ่มเมนูเพิ่มเข้ามา เมื่อแตะเลือกจะเปิดเมนูตัวเลือก ให้เลือกการแสดงผลของแอปโทรศัพท์ในแบบคลาสสิก ซึ่งเป็นแบบเดิมที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ เราลองไปเลือกการแสดงผลแบบรวมกันครับ เมื่อเลือกแล้วหน้าจอจะเปลี่ยนไปทันที หน้าล่างรายการโปรดและล่าสุด ถูกรวมเข้าด้วยกันเป็นสายโทร โดยการแสดงรายการโปรดขนาดใหญ่ด้านบน และรายการโทรล่าสุดถัดลงมา การทำงานในหน้าจอนี้ก็ต่างจากเดิมเล็กน้อย จากเดิมใน iOS ก่อนหน้า เราสามารถแตะบนรายชื่อที่แสดงตอนนี้เพื่อโทรกลับได้เลย แต่ใน iOS 26 จะต้องแตะบนปุ่มรูปโทรศัพท์ทางด้านขวาของชื่อแทนครับ และจากเดิมถ้าต้องการดูรายละเอียดการโทร เราต้องแตะปุ่ม i ในวงกลมทางด้านขวา แต่ใน iOS 26 เอาออกไปแล้วครับ เราสามารถแตะบนรายชื่อเพื่อดูรายละเอียดได้เลย หน้าจอแสดงรายละเอียดก็ต่างไปจากเดิม มีความเป็น Liquid Glass ทั้งรูปที่แสดงและปุ่มต่างๆ แต่ข่าวดีคือเพื่อนๆสามารถเลือกเปิดและปิดการใช้งานได้ครับ ถ้าต้องการใช้แบบเดิม ให้เปิดการตั้งค่าของแอปโทรศัพท์ในการตั้งค่าของระบบ ด้วยการย้อนกลับไปที่หน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะแอป ในรายการแอปที่แสดงขึ้นมา เลื่อนไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์แล้วแตะเลือก จากนั้นเลื่อนไปที่สวิตช์แตะล่าสุดเพื่อโทร ถ้าต้องการให้ใช้งานแบบ iOS เวอร์ชันเดิม ให้แตะเปิดสวิตช์นี้ เมื่อย้อนกลับไปที่แอปโทรศัพท์ จะเห็นว่ารูปแบบการใช้งานจะเหมือนใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้าแล้วครับ ปุ่ม i มาแทนปุ่มรูปโทรศัพท์ทางด้านขวาแล้ว การแตะบนรายการก็จะเป็นการโทรออก และการแตะบนตัว i ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆขึ้นมาครับ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้แบบใหม่ ให้กลับไปที่การตั้งค่าโทรศัพท์ แล้วปิดสวิตช์แตะล่าสุดเพื่อโทรก็จะใช้งานแบบใหม่แล้วครับ เลือกใช้ได้อย่างยืดหยุ่นตามสไตล์และความชอบของเราได้เลยครับ เราย้อนกลับไปที่หน้าจอของแอปกันครับ เมื่อย้อนกลับไปยังหน้าจอการโทร แล้วแตะปุ่มเมนูด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา จะมีคำสั่งให้เราสามารถเลือกกรองข้อมูล เลือกดูเฉพาะสายโทร ไม่ได้รับ voicemail และผู้โทรที่ไม่รู้จัก พร้อมคำสั่งจัดการฟิลเตอร์ เพื่อปรับแต่งการกรองสายให้เลือกใช้ด้วยครับ โดยเมื่อเลือกใช้คำสั่งนี้ เราจะสามารถลดสิ่งรบกวนจากผู้โทรที่ไม่รู้จัก เราสามารถปิดเสียงและย้ายเบอร์โทรที่ไม่ได้บันทึกไปยังรายการแยกต่างหากได้ โดยจะมีตัวเลือกผู้โทรที่ไม่รู้จักเพิ่มเข้ามาในเมนู เพื่อให้เราตรวจสอบในภายหลัง ถ้าต้องการเปิดใช้ ให้แตะเลือกได้เลยครับ หน้าจอการตั้งค่าแอปโทรศัพท์จะเปิดขึ้นมา เพื่อนๆสามารถแตะเปิดหรือปิดสวิตช์ย้ายไปยังผู้โทรที่ไม่รู้จักได้เลยครับ ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อเปิดหรือปิดการใช้งานได้ตามต้องการครับ ในแอปโทรศัพท์ ทั้งการแสดงผลแบบคลาสสิกหรือแบบรวม ในรายการที่โทร ตอนนี้เราสามารถแตะแล้วปัดไปทางซ้ายเพื่อเปิดเมนู เตือนความจำให้โทรกลับ ซึ่งเราสามารถแตะเลือกและตั้งการโทรกลับในช่วงเวลาที่ต้องการได้ด้วย สะดวกใช้มากๆเลยครับ อีกหนึ่งความสามารถใหม่ของแอปโทรศัพท์ใน iOS 26 นั่นคือ เมื่อเราโทรออกแล้วมีผู้รับสาย เครื่องจะสั่นให้ทราบด้วยครับ และเมื่อคนที่เราสนทนาด้วยวางสาย เครื่องก็จะสั่นให้ทราบเช่นกัน ในส่วนรายชื่อปรับดีไซน์เล็กน้อยครับ โดยย้ายคำว่ารายชื่อไปไว้ด้านบนตรงกลาง โดยมีขนาดเล็กลง ทำให้ช่องค้นหาขยับขึ้น ปรับดีไซน์ใหม่ ในส่วนบัตรรายชื่อของฉันก็ปรับขนาดรูปให้เล็กลง ด้านล่างในส่วนแสดงรายชื่อ หน้าชื่อสามารถแสดงภาพใบหน้าที่เรากำหนดได้แล้วครับ ปุ่ม list ด้านบนก็ตัดออกเหลือแค่ลูกศรแทน เมื่อแตะย้อนกลับไป หน้าจอ list ก็ปรับการแสดงผลใหม่ ย้ายคำว่า list ไปด้านบน คำสั่งแก้ไขกับเพิ่ม list ปรับเป็นรูปแบบของปุ่ม ไอคอนหน้ารายการตรงส่วนรายชื่อทั้งหมด เปลี่ยนจาก 3 คนเป็น 2 คน และเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินด้วยครับ ส่วนไอคอนหน้ารายการด้านล่างถูกเอาออกไปแล้วครับ เมื่อแตะบนรายการใดๆ แล้วปัดไปทางซ้าย ไอคอนที่แสดงขึ้นมาก็ปรับดีไซน์ใหม่เช่นกัน สำหรับเพื่อนๆที่อัปเดตเป็น iOS 26 แล้ว และต้องการลบรายการโทรทั้งหมดบน iPhone สามารถทำได้ง่ายๆครับ ให้เปิดแอปโทรศัพท์ขึ้นมา ในการแสดงผลแบบรวม ให้แตะหัวข้อสายโทร แล้วแตะคำสั่งแก้ไข ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะเลือก หรือในกรณีที่เพื่อนๆเลือกการแสดงผลแบบโหมดคลาสสิก ให้แตะหัวข้อล่าสุด แล้วแตะแก้ไข ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะคำสั่งเลือกเช่นกันครับ ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เราสามารถแตะเลือกรายการที่จะลบ แล้วแตะคำสั่งลบด้านล่าง หรือถ้าต้องการลบรายการทั้งหมดอย่างรวดเร็ว ให้แตะคำสั่งล้างทั้งหมดได้ง่าย ๆ เลยครับ เมื่อแตะเลือกในกรอบข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา ให้แตะล้างล่าสุดทั้งหมด เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ข้อมูลการโทรทั้งหมดของเราก็จะถูกลบออกไปง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ จะลบข้อมูลเมื่อไหร่ไปเลือกลบกันได้เลยครับ จะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถคุยโทรศัพท์ในภาษาต่างๆ แล้วให้ iPhone แปลภาษาต่างประเทศเป็นภาษาที่เราเข้าใจได้ตามเวลาจริง พูดคุยทำความเข้าใจได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องรู้ภาษาต่างประเทศเหล่านั้นเลยทำได้ง่ายๆ และทำได้แล้วบน iPhone ด้วยคุณสมบัติ Live Translation เราไปดูวิธีการใช้งานกันครับ ในการใช้งานคุณสมบัติ Live Translation นี้ เราต้องเปิดใช้งาน Apple Intelligence ก่อนนะครับ โดยคุณสมบัติ Apple Intelligence จะรองรับบน iPhone 15 Pro ขึ้นไป และตอนนี้ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เมื่อเปิดใช้งาน Apple Intelligence แล้ว เมื่อเราสนทนาทางโทรศัพท์ แล้วแตะปุ่มเพิ่มเติม ในเมนูที่แสดงขึ้นมาจะมีตัวเลือก Live Translation เพิ่มเข้ามา เมื่อแตะเลือกจะมีกรอบแสดงตัวเลือก From สำหรับเลือกภาษาต้นทาง และ To สำหรับเลือกภาษาปลายทางที่ต้องการให้แปล ซึ่งเราสามารถแตะเพื่อเปิดเมนูตัวเลือกได้ครับ ซึ่งตอนนี้รองรับการใช้งานในบางภาษา และน่าจะเพิ่มภาษาอื่นๆในอนาคตครับ ในการใช้งานในขณะที่สนทนาเมื่อภาษาต้นทางพูดมา iOS 26 ก็จะแปลเป็นภาษาที่เราเลือก เช่น จากฝรั่งเศสเป็นอังกฤษ พร้อมแสดงข้อความบนหน้าจอให้ทราบด้วย ในขณะเดียวกันปลายสายอีกด้านที่ใช้ iOS 26 และเปิดใช้คุณสมบัติ Apple Intelligence ก็จะได้รับการแปลเป็นภาษาตามที่เลือกไว้เช่นกัน เมื่อเราสนทนาไม่เพียงคำพูดของเราจะถูกแปลเป็นข้อความ แต่เสียงสนทนาของเราจะแปลเป็นภาษาปลายทางให้อีกด้วยครับ
Hi, are you available to cater a wedding on December 6th?
Hallo, sind Sie für eine Hochzeit am 6. Dezember verfügbar?
และเมื่อปลายสายพูดโต้ตอบกลับมา เราก็จะเห็นข้อความที่แปลเป็นภาษาที่เราเข้าใจ รวมถึงมีเสียงพูดเป็นภาษาที่เราเข้าใจแปลมาด้วยครับ ซึ่งความสามารถในการแปลภาษานี้จะรองรับในแอปข้อความและ FaceTime ด้วยนะครับ ด้วยคุณสมบัติ Live Translation ทำให้การสนทนาในภาษาต่างๆทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นอีกเยอะเลยครับ และในอนาคตก็จะเพิ่มการรองรับภาษาต่างๆ มากยิ่งขึ้นสำหรับคุณสมบัตินี้ไม่ต้องห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ เพราะข้อมูลต่างๆจะถูกเก็บไว้ในเครื่องของเราเท่านั้น ไม่มีการส่ง ไม่มีการเผยแพร่ออกไป แม้แต่ Apple ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ครับ เพื่อนๆที่อัปเดตแล้วไปลองใช้งานกันได้เลยนะครับ ในการตั้งค่าของแอปโทรศัพท์คำสั่งแอปการโทรเริ่มต้น ถูกเปลี่ยนใหม่เป็นแอปเริ่มต้นสำหรับการโทร ในการตั้งค่าของแอปโทรศัพท์ Apple ยังได้ปรับเปลี่ยนชื่อคำสั่ง และเพิ่มคุณสมบัติใหม่ที่มีประโยชน์และน่าใช้มากๆเข้ามาอีกด้วยครับ เริ่มกันที่คำสั่งแสดง ID สายโทรของฉัน เปลี่ยนเป็นแสดงหมายเลขผู้โทรของฉัน ถัดมากลุ่มการตั้งค่าปิดเสียงผู้โทรที่ไม่รู้จัก รายชื่อที่ปิดกั้น และการแจ้งเกี่ยวกับ SMS สายโทร ที่รวมเป็นกลุ่ม ถูกแยกออกเป็นส่วนๆแล้วครับ พร้อมกันนั้นการตั้งค่าปิดเสียงผู้โทรที่ไม่รู้จัก ก็เปลี่ยนจากการแตะเพื่อเปิดหน้าจอในการตั้งค่าใหม่ เป็นสวิตช์ที่สามารถแตะเพื่อเปิดและปิดได้ทันที พร้อมเพิ่มคำอธิบายในการทำงานด้วยครับ ในการตั้งค่านี้ Apple ยังได้เพิ่มหัวข้อฟิลเตอร์สายโทร พร้อมการตั้งค่าผู้โทรที่ไม่รู้จัก เมื่อเปิดใช้งานสายที่ไม่ได้รับ และ voicemail จากเบอร์โทรที่ไม่รู้จัก จะไม่ส่งเสียงดัง และถูกย้ายไปยังรายการผู้โทรที่ไม่รู้จักครับ ทั้งหมดนี้คือการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดในแอปโทรศัพท์บน iOS 26 ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ คำสั่งใหม่ๆ และการตั้งค่าใหม่ที่มีประโยชน์น่าใช้มากครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ